นิทานอีสปเรื่องสุนัขล่าสัตว์กับคนเลี้ยงแพะ สุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่กระต่ายป่ามาจากเชิงเขา มันวิ่งตามมาติดๆจนเกือบจะจับเจ้ากระต่ายได้ แต่เจ้ากระต่ายก็วิ่งหนีสุดชีวิตจนรอดจากสุนัขล่าสัตว์ได้ ชายเลี้ยงแพะที่นั่งเล่นอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์ตลอด จึงพูดเหน็บแนมสุนัขล่าสัตว์ว่า เจ้านี่ช่างไร้น้ำยาเสียจริงกระต่ายป่าตัวเล็กนิดเดียวกลับปล่อยให้หนีรอดไปได้ มันจึงตอบว่า ท่านไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเรา ข้าวิ่งเพื่อหาอาหารค่ำเท่านั้น แต่มันวิ่งเพื่อรักษาชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งเร้าหรือแรงกระตุ้นสามารถผลักดันความพยายามได้ พุทธภาษิต คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร